สวัสดีค่ะ พวกเรางานประชาสัมพันธ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำบอร์ดรายชื่อครูใหม่กันค่ะ ที่เราได้ถ่ายรูปครูใหม่ไว้ เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะคะ แล้วก็เอามาตัดแต่ละคนออกมาอย่างนี้ แต่ขั้นตอนที่สำคัญก็คือ
การที่เราเนี่ยจะต้องแกะตัวรูปเก่านะครับ ออกจากแผ่นอะคริลิกที่เรามีนะครับผม
แกะยากมากเลยดู
ใช่ นั้นเราก็เลยได้มีการไปศึกษาข้อมูลนะฮะ ดูจาก Google มา เขาบอกว่าต้องใช้วิธีการแช่น้ำร้อนครับ
นี่ค่ะนะคะ เราก็กดน้ำร้อนมานะคะ อุณหภูมิค่อนข้างร้อนจัดนะคะ แล้วเราก็ใส่แผ่นอะคริลิกที่ติดคราบกาวนะคะ ลงไปซึ่งหลังจากนั้น
ทิ้งไว้นะครับประมาณ ห้า นาทีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
อ่ะก็ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ห้า นาทีนะคะที่เราแช่ไว้
ครับผม
ค่ะ เราจะได้แบบไหนคะ
มาดูกันดีกว่าครับ นี่
ผลงาน
อ่าให้ดู มันก็จะยังมีคราบกาวติดอยู่ แต่ว่ามันจะลอกง่ายขึ้นนะคะ มันก็จะลอกง่ายขึ้น เห็นไหมคะ ลอกด้วยเล็บง่ายขึ้นเลย
อืม
แต่ว่าถ้ากรณีที่มันมีแบบคราบกาวติดแล้วมันลอกยากนะคะ ก็คือเราจะมีอีกหนึ่ง item นะคะ
อ่า
ที่ช่วยนะคะ ก็คือยาหม่องหรือว่าเป็นน้ำมันเป็น oil ก็ได้ค่ะ เราก็ป้ายลงไปเลยค่ะ เราก็ป้ายลงไปนะคะ มันก็จะทำให้เราเก็บรายละเอียดงานคราบกาวได้ดีขึ้นนะคะ อ่า เราก็จะได้แบบนี้เลย ใสๆแบบนี้เลย
ใส่ปิ๊ง
อ่า ก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ด้วยวิธีทั้งแช่น้ำร้อนนะครับ แล้วก็ด้วยวิธีที่ทาน้ำมันลงไปนะครับ
ค่ะ วันนี้
นานาสาระของเรา
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแปะบอร์ดกันนะคะ ครูใหม่ก็จะได้ขึ้นบอร์ดแล้ว
ใช่ ครับผม
ค่ะ
โอเค
ค่ะ สำหรับวันนี้
นานาสาระนะครับ
ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ